นี่จังเลย
เพื่อบ่เก่งนี่มัน
เดี๋ยวนึงบ่คำเพิ่นเอามาเชน้ำไว้ ค้างไปได้ถึงตืบกับกินแม่ตาน้อยก็ได้เอ็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ยต้มหอยทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องแล้วก็สบายดียามมันแรงๆ หรือว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เคยอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซองของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยก็ขึ้นมาตาหาอันหนข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันเกี่ยวดอกหนข้าวยังบ่ทันเมิดพี่น้อง ขึ้นมาแต่หนข้าวกะบ่มีแนวอยู่ในกินค่อยกะสิได้ชวนบ่คำเพิ่นไปหาแก้เบิ่งขาพี่น้องเอ้ยแก้เบิ่งขาก็ตึกกิลุงนำได้พี่น้อง ก็เฮาบ่คำเป็นตึกหอยนำได้ จะได้หรือบ่ก็ไปลุ้นไปติดตามเดี๋ยวก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามส้มช่องของแม่ตาน้อยเนาะ เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปนะ บรรยากาศมันก็แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าวันจันทร์วันอังคารนี่ฝนตกมาอีกชมเบิ่ง แต่ว่าค่อยก็ยังว่าท่านเกี่ยวข้าวนะ อันที่แก้ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเกี่ยวแล้วยังอีก11เฮอกับข้าวงั่นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกะสิว่าหลายเนาะเดี๋ยวสิได้ไปหาแก้เมืองขาก่อนจักสิถือจักสิมานหรือบ่มานได้กลับไปลุ้นไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยว่าสิมานหรือบ่ ตะบัดตะน้อยเพิ่น ให้มันไปเอาเพนเลยขึ้นโหกันไหนก็ไปได้เต็มบกเจออยู่ ไปเลยเนี่ยล่ะ
มาปงกิ้ว
ปงกี้อยู่โอ้ยขึ้นมาทัดลูกขึ้นมาทัด เอาห้ามน้องขึ้นแน่ขึ้นเกิดจนบ่ได้จักเอาหลายจักบิลายมาปงกี้อยู่
เอาบักลาดิ
เอาขึ้นมาลูกขึ้นมา
ต้องเลย
เอามาปงกี้อยู่เออเออเออเหยียบมาปงกี้ล่ะ <laughs> เหยียบเหยียบแน่ตึกตารางนะ
น้องเอาแบบ
สบายดีหรือยังล่ะมื้อนี้สบายดีก่อน
ใกล้กินนะ
สบายดีทอด
มาเยอะปะลุง
สบายดีได้อตาน้อย
ว่า
แม่ตู้เฮอเจองามนะมีสบายดีมีพี่เลอเลยแม่ตู้มีเฮออีแล้วบัดนาเฮอเท่าอายแล้วบัดนาสบายดีนะแม่
ไปไปลุง
สบายดีแบบพอใจ ในแม่ตาน้อยก็สิได้ย่างก่อนพี่น้องเอ้ย บอกคำผู้ผ่าตาน้อยเพ่นพาเดียวย่างไปก่อนละบอกคำเพ่นเอามองไปเชื่อน้ำผู้ ก็ยังพทันหอดฉันบอกคำเพ่นเชื่อมองแล้วล่ะ เห็นพ่อเขาเชื่อทื่อได้มองนะ ก็เลยไปว่าไปเชื่อลำเบิ่งบอกคำเพ่นเนาะ ยานแต่มันบ่ทื่อนะเพราะว่าเชื่อเท่านึงอะเนาะ เชื่อดุนำบ่ทื่อพี่น้องเอ้ย ต้องเหิงเหิงๆเชื่อเท่านึง จังทื่อมองนะ ถ้าเบิ่งบ่คำเป็นเชื่อ ว่าสิทื่อหรือบ่ เป็นเชื่อมองบ่คำเพิ่นได้ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยแก้ขานะ
แม่ แม่เรื่องอุ้ยเรื่องไปคว้างแหกันเด้อ
บ่ได้แก้แต่หึงเติบไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อไปคว้างแหกันเด้อ
ขวางเป็นบ่ โอ้ยผู้ผ่าตาน้อยเพิ่นเยอะขวางแห่ ถ้าเบิ่งคำเพิ่นมา ว่าสิถือหรือบ่ อ่ะผู้ผ่าตาน้อยจะขวางแห่นะ อ่ะ ขวางแห่ ก็ชะมอยอยู่ เอากู้เอาไปละไป เอากระตาก็ได้ไป ชะมอยอยู่จัง คือชะมุคือเงียบชะมอยจอยแท้เนาะ ถ้าเบิ่งเบาคำไปเลิกอ้อคือชะมอยอยู่แท้ เลิกออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาเลิกปลา ปลาคอตัวนึงนี่ผู้ผาเพิ่นจับ ปลาขมนน้อยแล้วก็จุ้ง
ไปเชื่อเราบอกกระปูนะ
ปลาขมนน้อยหลายโตอยู่
กระปูนะ เอาปูนี้บอก
ตาน้อยมากกระปูนี่หมอน
ไอ้เชื่อเราว่าเอาในปลากระเดิดนั่นน่ะ
นี่เด้ปลากระเดิดเขารออยู่นะ เก็บเอาละไหม
เห็น
ปลากระเดิด เออ อีปู
เห็นปลากระเดิดเลย
โอ้ หมอนี่กับอีปู อันนี้ก็เนาะ
เล็กปลาน้อยก็มี
จุ้งก็มีอยู่ แต่ว่ามีลายเนาะฟ้าเนาะ เนี่ยเดียวนึง
มันอีพอ
เก็บเลยผู้ฟ้า เอาเครื่องเจอแล้วก็จะได้เอาลงไปเวนพี่น้องเอ้ย จะได้แก้รางใหม่อีก เพราะว่ารางนี่บ่ชอนไปทางก็แก้เนาะ บ่ค่ำไปแก้ต่ออีก ยมก็บ่ถือแล้ว เป็นถ้าเบิ่งเพิ่นยันแก้เบิ่งขาตัวน้อยนะ แก้ชุดก่อนนี่ได้หลายเลยจุงนะ ชอบมึงรอบนี้ ว่าสิมานอยู่บ่จุงรอบนี้ เพิ่นแก้ขาขึ้นมาแล้วก็สิได้เยอะ <coughs> เฮ้ย เพิ่นไปหาตึกหอยอีกได้
โอ้ แก้เขาไม่มัดเลย
แก้ไม่ได้มัดเลย ค้างกันแต่เทิงพี่ <laughs> มันสิถืออยู่บ่นี่ โพดค้างอยู่ตึงเยิงอยู่แต่เทิงพี่นี่จักแล
พ่อบ่แก้มีมัดนะ
นั่นแหละ มันอีโพ โพหมูแก่นะ เป็นตาถืออยู่บ่ฮะ ฟาดตะเลิกกับสมอยอีบ่ สมอยจะมิงอยู่ มันเรื่องเจียงกุ้งเจียงกิ้งเลย ถ้าเบิ่งคำเป็นลึกเนาะ
มึงจะดูเลยเลยนะ
ค้างอยู่แต่เทิงพี่น้องผู้ผาเพิ่นละเฮาเนาะ มีแต่โพดล้นๆ
โอ้โห
ปลาคอ
แม่โพดล้นนะ
โพดล้นหลายอีหลี ปลาคอ เอาละแม่ผู้ผา ปลาคอนะ เอาไหม
เอา เอา
เนี่ยเดี๋ยวเก็บ เห็นปลาคอถือขาตัวหนึง เพื่อกับพวกจะเก็บ เอ้า ได้แล้วเปล่า เจอคู่หัน
วาม
ยามชองลางก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ขากะ บ่คำเป็นกำลังไหลมาได้เนี่ย ไหลอันปลามาเจอขาลางนี่ แก่หมดโลดพี่น้องเอ้ย มีขาสามลาง แก่หมดสามลางเลย
อันยุงละมองนะ
นะ มอง มองก็บ่ถือแล้ว หากระเชอนี่เนาะ ยามละ ถือบ่ หากระเชอนี่ผัดยามละมอง ห้ามปลาเอาแล้ว ปลาคอแล้วตะคู่นะ อ่าในล่าง ถือแล้วพี่น้องเอ้ย มาคำเป็นเอาแล้ว มองมาถือแล้วตัวนึงอะ คือเขาตะเดียวนะ คือตะเดียวนึง หากระเชื่อเมื่อกี้นี่เนาะก็ถ้าเราถือไว้ว่าก็ได้ อ่ะมีไหมฮะมองนะ
ไม่ พ่อ
ไม้ฮะมองนั่น
ลูกมันก็มีไม้หยอมึงดู
ไม้ ถือมองไม่ได้ถือปลาได้มองถือไม้
เออไม้ แต่ไม่ แต่มันก็ทึกเบ็ดกันนะกันนะ
แก่ขายได้พี่น้องเลย ตัวนั้นกับบัถือตัวนี้กับบัถือถ้าว่ามึงตัวนี้ ตัวนี้มันคือตัวนี้มาถือแล้วคือว่า เมิดชีสพี่น้องคือว่าบัถือมาปอกนี่เดี๋ยววะ กำลังขึ้นมาอยู่
อ่ะก็มีเนี่ยเอ้ย
ฮะ
อ่ะ
พระก็มี โยจะไปเลยแล้วเนาะไหมฮะปลาขมุนน้อยดอกเขาละ ดอกห้าหรือดอกอ้อ เอาเลิกออกก่อนจะเอาอีกกระปูกัน
อีปูอ่ะแล้ว
เอาละแม่ยุบมาละแม่จับปั๊บ คุบเอาคุบเอา ล้างนี่เห็นเต็กยันบ่ถือพี่น้องยันถือแต่กระปูเบิ่งจงนะคือชะมอยอยู่แท้
ไก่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 
เห็นปลาคอแล้วตัวหนึงพี่น้อง
อ่ำเชื่อความนี่ว่าแม่
ปลาเค็งอีกตัวหนึงปลาคอตัวหนึงกระปูหลายก็มู่
แม่
ปลาคอเอามาแล้วตัวน้อยปลาคอเอามาเลย
เอาไปตระไหม
เอาแม่เอาแม่
ชิม
เช็ดแค่นี้ละ
นี่มีแต่หอยพี่ยีดมีคือ
บ้านนี้เอาไหม เอาเก็บจุงก่อนนี่จุงไปแล้วนี่
เอาทำไมปลานี่กันน้อย คนนี้
เย่มาเฮ้ยนะหามอ้อด้วย
เจ็บไหมตัวน้อยเจ็บไหม
เจ็บอีปู
เอออีปูเจ็บจุงกับเจ็บ
น่าอีปูแล้ว
เจ็บไหมลูก
ก็ส่งหมูเปินมาละ
เป็นยังไง
ก็คือยามัน แล้วก็ลงไปเงื่อมหัวน้ำอีแม่
หอยตัว หอยปู
อีปูอะ
หืม
อีปูอะ
หัวละ
เออเจ็บคอไปเนาะบ่
ไปแล้วปะล่ะ
แม่อีปูอีติมนะ
เจ้าปูอยู่เจ้า
นี่อี
ฮะ
นี่อี
น่ะนี่อีปูน่ะ เอ็ดไปแล้วอีปูอันนี้
เออแล้วไงอ่ะเฮ้
อีปูเท่านะ
เยอะไปอีปูเท่า ที่นั่ง
จุงเก็บอันที่ไหน
นี่มันมีเยอะเมื่อกี้
หัวนี่พอเลย ยังไปแล้วไปละ
ตั้งเล่เขา
ตัวไม่ไข่กัน
นู่น นู่นตั้งเล่ได้ไหน เนี่ยไออีกมี เอ๊ะบ้าตั้งเล่เลย
เอาแห่เลย
ตลอดป้าเฮลงนะ บ้าอ่ะปลาบอลละปะ บ้าของตัวสว่าง นี่ก็เรียกว่าหนี ไม่ใช่อารมณ์ไปแก้นี่
เอาขึ้น
แก้จังเลยป้าลงไปแก้ไหม แก้เอา
ปิงไว้กูเอาหัว
แก้เอา แก้เอากะอันนั้นคือกระปูมันก็เลย
จุ้งแต่ตัวยังจน มัด มัดเลย เก็บมดแล้วก็เอาเครื่องมันเจอพี่น้องนี่เลยเอาเครื่องมันเจอแล้วก็สิได้แก่ลงวินเลย นี่ เครื่องกับไม้เล็กๆน้อยๆนะมันนี้นะ
พูดล่าไปไงไปพูด
พดกับบ่ได้เชื่อหลายไปเลยได้
ไป ไป ไปไปไป
พอก็เชื่อ
ไป
พอก็เชื่อเพิ่นเชื่อน้อยนึงพดนะ
ทอด
ลางน้อยอันแก่ว่างหันนะพอคำเพิ่นเชื่อเพิ่นบ่ได้เชื่อไม้นะเชื่อแต่พด
ลงเลยนะ
จองลางพอเขาเชื่อเพิ่นเชื่อไม้
ลงมาได้
ผู้ผาตาน้อยเพิ่นกะมา ลงน้ำไปจอนชงพี่น้อง ลงไปเอ็ดตึกไปเลยนี่นะพ่อ
เอ้าจับสองเบิ้ง
บอก
ไป
ไปเดี๋ยวลงไปตึกพอนี่นะ อ๋อปิงไหลใดขึ้นละแม่
อะไร
นี่นะเว้ย
โอ้ยไปเลยกระโดด
มันถือขาได้นะหีบแก่ไปเฮิรนวิทย์แม่
หอนได้ไง
เจ้า
เอ้ยวิทย์เอาซ้ำนี่
เอาเครื่องเชื่อแล้วแก่ลงเว้นนะพี่น้องเอ้ย พอเป็นแก้ขาลงเว้นสองไอ้น้องพอเดี๋ยวแก้แห่ผู้หอดพุ้นอะไรแก้แห่นั่นนะ มันละได้ไปเลยเด้แก้แห่เนาะ ยันมาถือไปเลยคอยว่าจะได้ ขาก็แก้แล้วพี่น้องเอ้ยพันเยี่ยมมึงขาสามหลังมันจะได้ซ้ำเลยผู้พาไปเจอน้ำลายพูด ถือว่าได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยปลาคอกันปลาคอได้จักตู่ คอได้สี่ตู่ปลาขมอนปลาเข่ง จุงกับปูหอยได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย แก้ขายากกับพ่อค้ำเป็นไปตึกหอยพี่น้องเอ้ย จักสิมีหรือบ่ได้หอยกันมีบ่พาหอยนะ มาเออมาเก็บปลาขอบอลแล้วนะ เป็นอย่างประทันหืนพี่น้องเอ้ยปุ๊ อยู่แต่น้ำปุ๊ ได้หืนมาแล้วพี่น้องเอ้ยตึกหอยนะ
นี่ไม่หาย
ผู้พาตาน้อยเพิ่นเก็บไหนนี่พอเป็นจะเล่าลงเฮ้อ เฮ้ยไอ้พอจะเล่าก่อนล่ะ
ป้า
เปะอยู่ยีบนะ ลงแก่แห่เปะมาเลย นะเนยนะกะค้างตะเทิงพุ่น
นี่อีบ้าได้ดิอีบ้าไปนะ
เอาเป็นบ่ตาน้อยพา
นี่ล่ะ ไม่ใช่ลาบทางเฮามานะ
ทางเฮาพระนั้น เห็นหอยแล้วก็หาทางเฮาแห่ไม่ได้เหมือนนี้แล้ว ยิกลงมาล่ะ พระนั้นพระทั้งมือทั้งนั้นทั้งนั้น เออ
จังเบื่อนั่น
นี่ตกลงมาดิ
ตรงนั้นพอแล้วมันดิ
หนาวไปนี่ลง <laughs> ผู้หนึ่งว่านแหไปผู้หนึ่งกองก้นน้ำหลังลงเยยๆโลดว่านแหลงไปแล้วกะ <laughs> ตัวจำพีเดอโลด
นี่ใช่ไหม
<laughs> เปิดก็เปิดยายจอยอะ
โอ้ยเจ๊เจ๊นะ
จอยเปิดจอยมัน
อ้อเธออยู่เคอ
อย่าอยู่เกอมาพี่มาพี่ ยายค่ะน้องเอ็ด นั้นหนาวนั่น <laughs> รีบเอาผ่า เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เยอะเนี่ย เอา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 
พาเดียวเอาหอยมาชกพี่น้องเอ้ย ลูกผ่าตาน้อยขึ้น
หาตกหอยก่อน
ชกไหม
โอ้ตกแล้วตกแล้วตกแล้วโอ้
ถือปลาคอแล้วอย่าอยู่เม่นกระยำมาไหนแน่จะไปแล้วปลาคอ ถือปลาคอช้ำถือไปเลยโลด
โอ้
เออนั่นนะไปเฮ้ยบ่าวมือไปปลาคอนะเจ้าคู่บ่าวไปเด้อ
เอาเปล่า
เลย
เก็บเลยตาน้อย
วันนึงได้ชิปหน่อยเถอะ
บาทหนึ่งจะแจกหน่อยค่ะ ฮะ
วันนึงได้สามหน่วย
นึงไอ้สามหน่อยพอได้น้อยก็ได้ พอได้ลัง
สี่หน่วยสี่หน่วยสี่หน่วย
ตึงแห่นะ
แม่อาจจะเป็นแก้
ตึงแห่น้ำพอพี่บ่ทันละแก พอได้เก็บหอย เก็บหอยกระปูใต้ จกกระปูพร้อม ตาน้อยกัน ตัวหอยใหญ่
เอาอยู่
ใหญ่อีโลเนาะ
น้ำพอ
ตาน้อยเอ็ดเพื่อนนั่นน่ะ
เฮ้ยปูปู
จกกระปูโอ้ยตาน้อยจกกระปู
เฮ้ยปู
จกกระปูตะน้ำปู
มาดิมาดิมาดิ
มาบ่ เอ้ยดินน้ำ
ดูหนัง
หอยก็ได้เท่าละห้าหกหน่อยน้อยอย่างนี้นะมีหอนหอยรอบนี้กระปูกระถือพี่น้อง กระปูหน้า สามสี่ตัวปูกระปูหน้าหลายนี่เนาะมาได้ในกระปูเนี่ย เพราะว่าหอดอันเดือน11เดือน12ก็มาแล้วเนาะ แต่น้อยก็ย่าลำภูผามั่งย่าลำมากินหอยนะไปหาจกกระปูละ แน่กระปูอยู่แห่พี่บไดอึด พาเดี๋ยวไปหาจกกระปู ไต่ไปละฮะแช่ๆไปละ แม่ตาน้อยก็สิได้เก็บหอยก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ผาตาน้อยอยากเก็บเลยนะ พาเดี๋ยวไปหาจกกระปูละ หอยน้อยน้อยๆนี่มาเท่าไดนี่งามอันนี้เพราะว่าหอยอัน อยู่ในเจหน้าอันเฮือหน้านะอยู่ในเจน้ำเฮือหน้า ยาละตึกหนองคำร้านนะมีชื่อพี่น้องเอ้ย มาตึกอยู่เจหน้าเลย
ได้ป่ะ
น้อยรีบก็มี เออหน่อยรีบก็หลายเนาะ หาเอาแต่หน่อยมากได้หน่อยรีบบ่เอาเลยเอากินไปเลยมันเนาะ <laughs> คอยกับว่าแปลก <laughs> อ๋อขี้รีบเพ้ออยู่ใดเนาะ เก็บสิ แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยอันหาอันตึกหอยนะบ่มีพี่น้องเอ้ยได้น้อยเดียวนึงได้เครื่องกระตาน้อยนี่ละเดี๋ยวค่อยจะได้ไปกลางที่ลุงตึกเบิ่งปลาก่อน แต่ที่มีหรือบ่ได้ปลากันหอยก็ได้น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ ปลาก็ได้สามตัว พออำถือเฮเนาะเดี๋ยวเฮาบ่คำเป็นเอามือแช่ไว้พี่น้องเอ้ย คอยตึกกิลุงก่อนจังหน่อยจังมือกลางกิลุงก่อนพี่น้องเอ้ย ลมพัดขนาดโลด จิลุงแม่ตะน้อยกลางแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เอาลงไปตึกลงเบิ่งก่อน ตึกอยู่บ่เพราะว่าบ่ได้ตึกตั้งแต่หึงๆก็ได้ตึกแล้วพี่น้องเอ้ย ตึกตัวหนึง งามเลยนะปลาปุ้ยนะปลากิเลบพี่น้องเอ้ย แม่ตะน้อยก็ได้ยาได้พี่น้องเอ้ยตึกจิลุงนะบ่ทึกพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะสิได้ย้างมือ เทงไว้จิลุงไว้ขาย่อยจิลุงก็สิได้ไปอัน คนข้าวกองข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เคยจะมืดแล้วเดาะได้ประมาณ3 กิโลก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย มือก็ ยังมาทันได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินพี่น้องเอ้ยมื้อแรงพุ่นละยังหาเอ็ดกินก็ได้เพราะว่าค้ำแล้วเนาะ คนข้าวกองข้าวก่อน แม่ตาน้อยก็ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยคนข้าวกองข้าวนะได้มาเทงกันพี่นะผู้ผาตาน้อยเป็นกับประเดี๋ยวญาติกินอัน นกนะบ่าเพ่นยิ่งเฮอตัวหนึงพี่น้องเอ้ยนกญาติตาน้อยไปจะกินปีเอ้า ญาติเดียวนี่เลย
แม่
เดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปหา ล้างหอยต้มก่อนพี่น้องเอ้ยมีต้มมาได้พี่น้องเอ้ยหอยค่อยก็เพราะว่าอันค้ำมืดละหาพี่เลยไปเห็นพระคำพูก็บ่เห็นนอนหน้าพี่น้องมื้อนี้นะบ่ได้นอนเฮินนะ
แด
เพราะว่าพระคำพูก็บ่เห็นหุงค้ำแล้วเนาะบ่คืออยู่เฮินนะ โจ้แนบปลาลุงกินข้าวนั่น
ว่าเป็นเงินเดียว
นางงามๆเด้
แม่แม่
อืม
ไม่อยากออกมันมากิน
อืม
กินน้ำปีมันนั่น
อืมล้างหอยต้มก็พี่น้องเอ้ยหอยก็ได้น้อยเดียวนึงบ่คำเพิ่นเอามาเชน้ำไว้เพราะว่าค่อยอันไปหาตึกกิลุงตึกกิลุงก็บ่มีปลาพี่น้องเอ้ยบ่ทึก ก็เลยย่า มากองข้าวอีกกองข้าว สีคำๆจะน้อยค่อยกับไปอัน ฮดพักพี่น้อง อ่ะน้อยนี่ขี้รียังพ่อยังผู้ล่องล่องเนาะ หอยขี้รี
ไอ้เค้กว่า ใจ เจ้าพวกใจใจจีเด้ เริ่มต่ำมาบ้าง เริ่มเริ่มเริ่ม
ล้างรอบนี้พ่อพี่น้อง
ไอ้แม่
เอาเชือกหม้อเลยเฮ้ย อย่าบังแม่นะ
มามามา
อย่าบังแม่
ดูได้ป่ะ นะกระบวนนะ
เอาละแม่
แม่
น้อย อย่าบังแม่นะ นี่ไปเห็นอันป้าลุงไปเห็นแม่ล้างหอยนี่
แต่ไม่ได้เห็นนะ
น้ำเธอแบบ
เอาไข่ก่อน ปลาอ้วน
พอได้พี่น้องเอ้ย ต้มชะหม้อน้อย
ไข่ยักษ์ดีกว่า
มืดอยู่บ่ หม้อน้อยน่าจะมืดอยู่แหละ พอหอยไม่ดีเนี่ย เราชีวิตก็มี
เอาวันนี้เด้อ นี่แม่หนูเอาไปยังอยู่กะ จะเอานะ ดู
ล้างแล้วพี่น้องเอ้ย หอยแม่ตาน้อยนะ พอดีอันบิเต็มปลาเลอหม้อน้อยหนึ่งกันพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวสิได้เชื่อน้ำต้มก่อนบัดนี้ เชื่อน้ำต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ไผ่กับผู้พาเพิ่นจุเฮ้ยละ
มานอนพี่ลานะ มานอนพี่
เชื่อเกลือแป้งโน่ปลาแดะต้มก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เชื่อน้ำแล้วก็สิได้เชื่อเกลือได้ไหม เกลือก็หมดพอดี เชื่อเกลือหลายๆ จังแซ่บ นี่ เอาไปเลยก้อนหนึ่ง แป้งโน่เชื่อจักหน้อย
อัดเกือบดังนี่นะคือ
เด้อพี่ปากเด้อไทยเด้อ
เชื่อปลาแดะอีกได้พี่น้องเอ้ย ต้องเชื่อปลาแดะ ทำไปเชื่อปลาแดะ มันสิบ่ตุง มันสิบ่แซ่บ ซื้อไปเลยปลาคอตัวหนึ่งนี่ ดังไผ่ลุกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้พาเป็นดังเฮ้อค้างหม้อก็ ชึบ นี่ ไผ่ไปถือก้นหม้อซ้ำ แปลงใหม่ผู้พาแปลงใหม่
ค้างไม่ได้แม่มึงแม่ ก็มึงกับที่ดาดปะนี่
บอกคำเพิ่นไปยามหม่องหากะมาพี่น้องเอ้ย ได้จักโตป่านะ ได้หกโต ปลาคอสองโต ปลาเข็งสี่โตพี่น้องเอ้ย หม่องอะนะ ถือปลาเข็งหลายเนาะ เป็นใจอย่าปีงเลยนะ ตาน้อยก็ยืนเฝ้า ตาน้อยยืนเฝ้าพอเป็นชัยป่าได้นะ อ่ะ ปลาคอ ปลาคออยู่ เพิ่นจะกินปลาคอนะ <laughs> ค้างไปได้ถึงเติบก็มาเบิ่งหม้อต้มหอย ค่อยกะพดหรือพี่น้องเอ้ย พดแห้งละ เขาล่นก็ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก็ได้กินได้นี่ พดพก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 แล้วพี่น้องเอ้ย ตะพดคักพดแหน่เนาะ พดอีหลีอีหลอ ช่องพ่อลูกนี่ก็พาเดี๋ยวเอ็ดไม่จิ้มจิ้มหอยพี่น้องเอ้ย เอ็ดเพ้อเอ็ดมันนี่ ได้นะบ่ผู้พา
ได้แล้ว
สุกเลยพี่น้องเอ้ย ต้มหอยเขาก็สุกละ นี่กำลังพดคักเลย นี่คือประคำเพิ่นปรุงเพราะว่าเพิ่นตามทางอยู่นี่เพิ่นเอ็มจีมนะ ค่อยก็บ่มีทางเฮาบัดนี้บ่คืออยู่เฮิรนได้คิดตะไผกว้างอยู่หน้าคิดตะไผหอมฮะ
แม่ นี่ไปจิ้มมือน้อย
ปงไหมหม้อนะ ปงหม้อจะได้ปิ้งป่าได้นะ
อ้าวถือพอได้ อย่ามาพอปกอ่อนอย่ามา
งั้นหม้อน้อยอันน้ำหอมโลได้
แม่ดูเลย
เออ คือเว้นนะมาลากันมันเฮได้ของอีโพ
ใช่บ่
ก็เดี๋ยวยืนท่าต้มหอยชุบลบอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ผู้พาตาน้อยพี่
วาย
อ้าวเก่งว่าน้ำแล้วบัดนี้
เออ
นี่
อาชิงเอาน้ำแล้ว
เพราะว่าหม้อเนาะ <laughs> เพราะว่าหม้อน้อยพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเก่งอ่ะไอ้เจอเลยพาเอ้ย มาไหมหนูฮอนโลได้
อย่าอ้อไหนอย่าอ้ออย่าอ้อ
ยังว่าไหม
เอาต่อยอะไร
อย่าอ้ออะไร
มันจะรูปลงพูนาอันหม้อนะหม้อมันน้อยดิฮะอ๋อได้เลย อ้าวเว้นเก่งมันดาดได้ ปงหม้อต้มหอยก็สิได้อัน ปิ้งปลาก็พี่น้องเอ้ย ไม่ได้หึงดอกก็ไผ่ให้ฉลานอยู่เจ้าหน้าก็ชุบต้มหอยปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ตัก กินข้าวกันมันเนี่ย ก็ว่าจะท่าปิ้งปลาแต่ว่าตาน้อยเพิ่นเยอะแห้งละ นั่งเผาหม้อต้มหอยอยู่เดี๋ยวสิได้ตักกินก่อนพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาซุกน้ำหลังแย่กินน้ำหลังนี่
มาเยอะเลย
หอยยื้อ อ้าวหอยยื้อกันแน่หอยยื้อหีละ หอยน้อยยื้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มีจะมีเนาะหายากยากนี่ แต่อยู่ในกินแม่ตาน้อยก็ได้เอ็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ยต้มหอยจำแจ่วมานี่ แจ่วกะ ชาบีเพิ่นตำไว้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ตำแจ่วก็ได้
นี่ก็หายบูดีกว่า
กินโลดนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนะแม่ตาน้อยเด้อตาน้อยก็มาอยู่กับหอยเยอะหอยเยอะอันนี้ฮะ
เยอะเลย
น้อยเลิกก็เพิ่นจะได้ฮะ หอยเยอะมูเด้อหอยเยอะมูเด้ออยู่นี่ฮะ ได้แล้วบ่หอยเยอะนั่น
นี่
เฮ้ย
นี่ เยอะเยอะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนะแม่ตาน้อยเด้อตาน้อยก็มาอยู่น้อยน้อยใหญ่อยู่
เลือกเข้ามา
กินข้าวแรงมันนี่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินอยู่ตะหน้านอนตะหน้านะ ยังเลยแต่ชุ่มคอยนี่แหละเพราะว่าพ่อแม่คอยบอชอนชาบิวเป็นเมื่อบ่ล่ะ ใส่หอย พี่จิ้มหอยอ้าวจิ้มยำหอยจะพอหักปงมาแล้ว ผู้พามา ผู้พาจิ้มได้อ่ะ
แม่ หาย
มาพี่น้องมาแซ่บอันนี้ ตัว
มากแต่มันนุ่มอยู่
หอยก็เนื้อใหญ่
ว่าอ่ะ แม่เจ๊แล้วอ่ะ
ตุ้ยหอยเนี่ย
นี่แม่นี่กระบาดจีมอน แม่ไม่อ่ะทำค่อยๆจีมนี่ เอ๊ะ
มีจูดอีบ่าวกินหอยกัน
กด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 
ร้อนบ่
มาเฮ็ดอยู่เลยเฮ็ดไปยัง
มันโคตรนะครับ
เอ็มเฮลดิ เดี๋ยวมันอ่ะ เห็นว่าบูจิมคือบูจิมนี่กินอย่างนี้นะ อ่ะ ไอ้พวกจิมนี่แหละ
ปลาน้อย ชุกละ ชุกแล้ววิ่งปลากับพี่น้องเอ้ยไว้ทันใจขนาด
ก็
อ้าวขอมา ตัวนี้ยังไม่ถึงอยู่
นั่น แบ่งเด้อ
แบ่งเลย
ว่าอ่อนตัวนี้เอางานตัว แบ่งตัวด้วยจ้ะ โอ้ยกดกด
มันก็ทางหัวเริ่มวิมัง
โอ้ เยอะเลย
มีปลาแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊ แม่แม่แม่
เดี๋ยวจะทอดมา
มา
มา
โอ้ย
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าพอละจึงพบพอกันใหม่นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละเพราะว่าตาน้อยเพิ่นจะนอนแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเธอก้อมนะ บ๊ายบาย